ต้องเล่นเป็นแบบแผนเมื่อกี้เราเล่นคือคนที่เปิดจักรวาลไม่น้อยก็มากต้องคิดว่ามั่นใจว่าตัวเองน้อยหรือมากเปิดไป
คิดอะไรไม่ออก
อ่ะนิวนิวก่อนนิวก่อน
เฮ้ย ความมั่นใจมาละ
เข็มกัด
ตองอินเตอร์
เฮ้ย เข็มกัดแบบเข็มกัดอะ
อะไรอ่ะ
เข็มกัดอะ
อะไรอ่ะ
พกในกระเป๋า
ก็คือเข็มกัดอะ
กูบอกแล้วว่ามันตองอินเตอร์
ปิด อ้าวพี่
ไม่ว่าจะไปที่ไหนต่ออินเตอร์ก็จะมาหาเราตลอด
พี่ อะ
เอาจริงคำอยู่ในหัวกูคือแบบกูอยากพูดว่า อีสัตว์
อ๋อคือดูว่าจะเยอะกว่านี้ถูกป่ะ
อีเหี้ย เถียงกูเป็นคอเป็นเอ็น
ทำไมพี่มีเท่าไหร่
ดูกูซะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันในครอบครัวจอรอ ไม่มีจออ๋อ
ใจร้าว
แล้วกูเกี่ยวอะไรแล้วกูเกี่ยวอะไร
ใจร้าว อันนี้แผนครอบครัวคนนี้เขาคือใครครับ
ถ้าตามจากทะเลนทีลงมานะครับผมเป็นคนกวาดพื้น
ไม่ครับพี่ อ๋อคนกอดพื้นอ๋อไม่ใช่คู่จิ้นเหรอ
เพราะเราขาดพอดีช่วงนี้หมาขี้เยอะ มากวาด
วันนี้ฮะเปิดตัวตัวละครพิเศษนะครับใจร้าวเวอร์ชันชาย และใจร้าวเวอร์ชันหญิงครับผม
เฮ้ย
เ
โอ้ยเหี้ย
อันนี้เป็นน้องมินนี่นะครับเป็นน้องสาวของใจร้าวนั่นเองแล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะแม่บ้าน นิว
อ่ะแล้วเคเป็นอะไรในครอบครัวใจร้าว
เป็นไรกูเป็นคนกวาดพื้นแล้ว
เป็น
มึงเป็นขี้
ให้มา โอ้โห
มึงเป็นขี้กวาดออกไป
กูกำลังจะส่งมุก
กวาดออกไป
กูกำลังจะส่งมุกว่ามึงให้กูเป็นอะไรได้บ้างอะ
คนรู้ไหมครับคุณลองไปถาม PJY ดูว่าตอนที่ไปจีน KK PJY ทำอะไรกัน
แล้วกลับมาตอนแรกเคบอกว่าพี่เจวายหล่อ
มันหล่อจริง มันหล่อจริง
หล่อไม่พอละเมอถึง PJY
ละเมอ
จริง
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
แล้วประเด็นคือทำไมไม่รู้กันหมดวะ
แล้วตอนละเมอไม่เอามือล้วงตัวเอง
ไม่มีอันนี้ไม่ใช่ละวันนี้นะครับเราจะพาครอบครัวใจร้าวเนี่ยมาเล่นบอร์ดเกมกันมาดูว่าครอบครัวใจร้าวเนี่ยความสามัคคีจะขนาดไหน
จนถึงตอนนี้นะครับกูยังไม่รู้เลยว่ากูเกี่ยวที่ไหน
เป็นคนสนิทมิตรฉันญาติไง
มีสัญญาไอ้เหี้ยสามโคตรแก่เลยมึงเจนอะไรเนี่ย ซึ่งบอร์ดเกมวันนี้ที่เราจะนำมาเล่นก็คือITOนั่นเองนะครับสำหรับกติกาเกมนี้ก็คือตามนี้เลยกติกาสำหรับเกม ITO เป็นเกมแนว co-op หรือช่วยเหลือกันวิธีเล่นคือแต่ละคนจะได้การ์ดเป็นคนละใบโดยการ์ดแต่ละใบจะมีตัวเลข1ถึง100เราจะมีหัวข้อในแต่ละรอบซึ่งแต่ละคนจะต้องบรรยายตัวเลขของตัวเองออกมาตามหัวข้อนั้นๆโดยห้ามใบ้เป็นตัวเลขเด็ดขาดถ้าทุกคนสามารถเรียงลำดับตั้งแต่น้อยไปมากได้ถูกต้องจะถือว่าทุกคนเป็นผู้ชนะ รอบที่หนึ่งหัวข้ออะไรฮะ
สินค้ายอดนิยมในร้านสะดวกซื้อ
เชี่ย
ร้านสะดวกซื้อนี่คือเซเว่นใช่ไหม
พารากอนเลยพารากอนพารากอน
สะดวกมึงสะดวกเวลาไป
พารากอนได้ป่ะหรือไปเซโกเอาง่ายๆทุกคนซื้อของในเซเว่นแค่นั้นแหละ
อ่ะ
เออ
เริ่มที่
ผมก่อนได้ของผมนี่น่าจะ
ทำไมไม่เรียง
เอาพี่มองหน้าผมแล้วก็เริ่มที่
เริ่มที่มึงอ่ะ
ผมคิดว่า ยาสีฟันแล้ว
โอ้โห
ยาสีฟันกูพูดตรงๆนะ
ยี่ห้อคอเกต
กูให้หนึ่งเพราะว่าคนเรามันไม่ชอบแปรงฟันขนาดนั้น
บ้า
มีแค่ไม้นั่นแหละ
เขาแปรงตัวเอง
ไอ้เหี้ย
ไม่
ปัญญาอ่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่านานๆอ่ะคนมันจะซื้อที
แต่ก็จริง
ไม่เกิน10
จริงอันนี้จริง
กล้าพูด
ที่มันขายเซเว่นเพราะเวลาคนไปเที่ยวต่างจังหวัดมันไม่ได้เอาไปมันจะมาซื้อ
แต่มันก็ไม่ได้สำคัญ
ยาสีฟันยี่ห้อคอเกตด้วยอ่ะ
สบู่วิเศษ
ทำไมต้องคอเกต
เออ
เพราะว่ามัน
สูตรเธอ
หยิบง่ายมันหยิบง่ายไง
เกี่ยวเลยทำไมต้องคอเกตกูไปซื้อด้วย
ไม่ก็มันง่ายไงพี่
กูใช้เดนทิสเต้
อันนี้ได้สปอนเหรอ
ไทย
เทไทย
ถ้าของพี่เคเป็นคอเกตยาสีฟันใช่ไหม
หนูจะบอกนะว่าเป็นอีกยี่ห้อนึง
เป็นซอส
อย่างอื่นที่ไม่ใช่ยาสีฟันก็ได้นะ
ถ้าเดินเข้าไปในเซเว่นใช่ไหมเราจะเข้าไปในโซนผัก เพื่อซื้อผักในเซเว่น
ไม่แต่ว่ามินนี่เป็นคนชอบกินผัก
ใช่ ถ้าถามหน่อยถ้ามันบดผักขมอบชีสเนี่ยอยู่ในกวนนี้ไหม
ไม่
กูให้เลยอันนี้ตะกี้1ไง 0.5
นิวอยากรู้
ของนิวอ่ะเป็นอะไรที่แบบคนนิยมมากพูดแค่นี้
ไม่ นิวพูดไม่ได้นิวต้องเอา
ของมา
บอกกดเป็นคนแรกเลย
คือน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเลยเหรอ
เฮีย
ยี่ห้อมียี่ห้อไหม
ยี่ห้อเฮียอะไร
มีเนเล่
มิเนเล่ด้วย
มีเนเล่แสดงว่าก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่
น้ำ
กูไม่กินมิเนเล่
เพราะน้ำแร่แพงเกิน
ของกูเอาแบบ feel ไปเที่ยวนะกำลังไปเที่ยวเราไปเจอร้านสะดวกซื้อไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย เป็นน้ำเปล่าแต่เป็นน้ำเปล่า1แถม1เป็นน้ำเปล่า1แถม1ยี่ห้อแบบดังสุดทุกคนต้องแบบว้าวอยากกินยี่ห้อนี้จังแต่1แถม1เอ้ยวันนั้นมันมีโปรโมชั่นเป็นน้ำเปล่าที่มีโปรโมชั่นวันนั้น1แล้วแบบซื้อ1ขวดใช่ป่ะมึงไปกับเพื่อนหลายคนเลยแล้วแม่งซื้อ1แถม4อ่ะ
นี่เหรอ
ไอ้เหี้ยกิจการเจ๊งมาดิ
1แถม4นี่ความเป็นจริงมันมีเหรอ
ก็โปรโมชั่น
ไม่จะเจ๊ง
กำลังจะเจ๊งแล้ว
ถ้ามันขายดีมันจะเจ๊งทำไมวะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องวัดกันแล้วว่าพี่วีกับนิวอ่ะใครสูงกว่ากัน
ตอนนี้เอาของมึงก่อน
โอเคเดี๋ยวกูมาพรุ่งนี้
ใจเย็นของผมเอาตรงๆแล้วกันงั้นเป็นแบบมะม่วงดอง
ตอนเนี้ย
เพราะว่า
แต่ก็กินนี่
แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่กิน เฉพาะกลุ่มแบบ specific
ในความคิดกูนะกูคิดว่ามึงกับมินนี่เนี่ยใกล้มึงมาก แต่ไม่รู้ว่าใครต่ำกว่า
อันนี้จะบอกว่าตัวเองกลางแต่ด้วยมันสมอง KK ผมว่า KK อาจจะต่ำสุด
ใช่
แต่แอคอยู่
ต่ำตรงในความคิดตอนนี้
ไม่ใช่กูเนี่ยคือแบบเวลาอยากแปรงฟันอ่ะเดินเข้าไปหยิบอันนี้เลย
แล้วใครแล้วกูก็มึง
เดี๋ยวถ้าเล่นไม่เยอะนะ
บ้านมึงไม่มีแปรงสีฟันเหรอยาสีฟันบ้านไม่
อ่ะมึงสองคนอะคุยกันคิดว่าใครต่ำกว่า
เฮียว่าไงครับพี่ต่ำสุดมี่เฮีย
แล้วก็กู
แต่กูว่าจริงๆต้องฉีกเว้ยไอ้เนี่ยต่ำสุด
ใช่ไม่ใช่ว่ามันๆกูก็มั่นใจ
ไม่ต่ำจริง กูไม่ต่ำแน่นอน
คือตอนนี้ทุกคนคิดว่าเนี่ยกับมินนี่ใจร้าวมินนี่ต่ำและไอเนี่ยกลางแต่ผมคิดว่าไอเนี่ยลองต่ำสุด
ไม่ใช่ผมว่าผมน่าจะอยู่ตรงกลางของ5คนนี้เลย
ทุกคนคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม
ไม่มีทาง
ช่องมันก็โดน
กูว่ามึงสองคนว่าไง
กลัวมีต่ำสุด
นี่จะต่ำสุด
มีก่อนไหม
เฮียว่ามี่ไม่ถึง10ด้วยซ้ำ
โอ้นับน้อยไป
รู้สึกอย่างนั้นเลย
กูว่าเกินก็
พี่วีพี่วีคิดว่าใครต้องเปิดคนแรก
ผมคิดว่า ใจร้าวต่ำสุดแล้วก็เคเคแล้วมินนี่แล้วก็นิวแล้วก็ผม มึงคิดว่า
สำหรับผมมีความลังเลอยู่ว่าจะเป็นผมหรือมินนี่ดีแต่พอหลังจากคุยกันนะผมว่าผมต่ำสุด
แล้วใครตอบ
แล้วก็ไอเค
ไม่กูว่า
มินนี่
แล้วก็ค่อยมินนี่
กูว่ามินนี่
พี่แล้วก็
มินนี่ไม้กูแล้วก็พี่วีนิว
คิดเหมือนกันมี่เฮียไม้พี่เคพี่วีพี่นิว
อันนี้หลงเหลี่ยมเพิ่งเคยมาออกช่อง Double K ผมเอาหัวเป็นประกันเคเคไม่ใช่ตรงกลาง
หนูคิดถูกแล้ว
อันนี้คิดเหมือนนี่
3 ต่อ
โง่2
3 ต่อ 2งั้น
ถึงโดนใจร้าวหลอกแล้วให้ผมสวมตูดมันอยู่ทุกวัน
เมียน้อยเหรอ
งั้นเอกฉันท์ละน่าจะต้อง
มินนี่เปิดก่อน
1 2 3
นี่โชว์
เบอร์อะไร
เท่าไหร่ไหน12เห็นปะ
ต่ำ
มันต่ำสุดอยู่แล้ว
ต่ำมาก
แล้วคนต่อไปใคร
ก็มึง
ถูกป่ะล่ะ
เดี๋ยว
มันยัง
เดี๋ยวเรายังไม่มาติเลยว่ามึงกับไอ้นี่ใคร
ไม่ผม
มั่นใจว่ามึง
ไม่
กูว่ามึง
ผมว่าต้องผมเว้ยผมรู้จักเลขละแม่งต้องผมเท่านั้น
เชื่อกูดิ
มึงเปิดตัวไป
ไม่ไอ้ดับเบิลคุย
ไม่พี่
เราจะไม่แตก
เราจะไม่แตก
เราไม่แตก
ไป
1 2 3
16 16ไอ้เหี้ยต่อไปต้องตามผมละชัวร์เพราะว่าไอ้สองคนเนี้ยน้ำ
กูขอเดามึงเลยนะอย่างมากเลยมึง28
ไอ้คิดว่าเลขอะไร
40
ผมคิดว่า67
นี่ว่า36
ตอนแรกมันต่ำ
67มันพูดคอเกต
อ่ะผมยาสีฟันคอเกตสบู่วิเศษไปเลย65ครับ
เฮ้ย
เห็นป่ะความ double ควยอ่ะ
กูรู้ละ
ต่ำตรงก็
มึงรู้ว่าตอนนี้กูรู้สึกว่ากูกำหมัดมึงมากเลยมึงพูดกับเหี้ยอะไรใครมาซื้อ
จริง
ไอ้เหี้ยแม่งใช้ประมาณ3 เดือนกว่าจะ หมด
เออ
แย่บ่อย
ถึงพูดคอเกต
ตอนเนี้ยเหลือไอ้น้ำสองยี่ห้อแล้วตอนเนี้ยเหลือไอ้น้ำ
อ้วนพี่วีไอ้เหี้ยแค่อยากชนะอยู่
พี่วีนิวว่านิวเยอะกว่านี่นิวพูดจริงๆถ้าเราอยากชนะเราต้องเลือกนิว
พี่ว่าพี่ก็เยอะ
เฮ้ย
ผมว่านิวอะ95นี้ส่วนนี้อาจจะแบบ92 93
คุย
อันนี้อาจจะ
เยอะกว่ามึงไม่ฟังกูกันมาหมดแล้วใช่ป่ะรอบนี้มึงแค่ฟังกูเราจะชนะทุกอย่างมันไม่ได้ perfect มึงฟังกันมาตลอดแต่มึงไม่ฟังกูเลยแต่เชื่อกูดิ
เอาพูดสิ
นิวก่อน
อ้าว
เชื่อพี่
ไม่ยอม
เราอยากให้มัน perfect มันเป็นไปไม่ได้พระเจ้าเล่นกับเรา
สองคนนี้ไม่ได้ออกความเห็น
แต่นิวเริ่มรู้สึกแล้วนะว่าพี่วีตามมากกว่า
เราไม่แล้วน้ำเชี่ยอะไรแถม4 ขวด
ไม่ขายไม่ออกเหรอ
ไม่ร้านมันเลยเจ๊งเพราะเหี้ยเซเว่นมันเลยคลองเมืองเลย
เชื่อพี่ถ้าเราอยากชนะเป็นครอบครัวเดียวกัน
เฮ้ยเราเป็นเกมสามัคคีแล้ว
ยกมือไหม
คือนิวก็กลัวผิดอ่ะ
ยกมือถ้าผิดทุกคนก็แค่โทษนิว
เราสามคนว่าไง
ก็แค่นั้น
กูว่าตอนนี้ก็นิว
คำว่าน้ำของนิวอ่ะ
แต่ว่านิวคิดเร็วอ่ะ
พี่วีมั่นใจนะ
แต่พี่เบียดไม่อาจจะแบบ98 99 100ก็ได้เข้าใจป่ะ
มั่นใจ
มาหนึ่งไป
ว่า
ร้อยอะไรจะบอกเลย
ถ้าร้อยนิวลุกไปตบเลย
ถ้าเคยเปิดมา100ก็ยอมพี่วีแล้วขอด่ากู
จริง
ด่าเลย
กูด่าเลย
โอเคนะ
หนึ่งสองสามอะไรอ่ะ87
อุ้ย
พี่วีทำได้อย่างนี้นะ
870
เฮ้ยสูง
แต่ยังไม่เลข9ไง
ถ้าพี่ไม่ขึ้น9แล้วคือโคตรโง่
คือโดนกระทืบคือถ้าไม่9โดนกระทืบแล้ว
เอาจริงคำอยู่ในหัวกูคือแบบกูอยากพูดว่าอีสัตว์
อ๋อคือดูว่าจะเยอะกว่านี้ถูกป่ะ
อีเหี้ยเถียงกูเป็นคอเป็นเอ็น
ทำไมพี่วีเท่าไหร่
ดูกูซัก96เว้ยบอกแล้วโปรโมชั่นแถม4 ขวดเหี้ย
รอบแรกนะผ่านไปได้อย่างสวยงามนะครับ
ดีนะเห็นไหมทุกอย่างมันไม่ perfect
แต่เอาจริงนะเกือบแพ้เพราะไอ้เคนะ
แพ้กูเลย
ไอ้เหี้ยคอเก่งแม่เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูดูก็รู้ว่าคือกูตรงกลาง
หัวข้อก็คือสิ่งที่ทำให้ตื่นเต้น
สิ่งที่ทำให้ตื่นเต้นนะครับหัวข้อนี้
คุยยากอ่ะ
ใจร้าวเดินเอามาแทงตูดนิว
อันนี้คือของ
มีน้องผมอยู่พี่
ใจร้าวนำท่อนสว่าง
ช่วย
ไถข้างเกือบโดนนิวในขณะที่นิวกำลังนั่งรับประทานอาหาร
โอ้โหต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้
นั้นไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นที่น่ารักนะน่ารักจัดเลยต้องเอามีคนนั่งดูอยู่ด้วยไหม
มีไงก็ตื่นเต้นทุกคนกำลังรับประทานอาหารและใจร้าวกำลังแบบ
ว่าเอา100ไปเลย
ต้องมีใครเปิดดี
ๆมึงก่อนเลย
อันนี้ผมพูดเลยนะกูพูดคนเดียวผมรู้เลยว่าเท่าไหร่จบเลย end game
มึงก่อนเลย
โดดบันจี้จัมป์
น่าจะ80
โดด100 เมตร
อาจจะเหลือ60
โอ้มึงเก่งขนาดนั้นเลย
มินนี่คิดออกไหม
ของมี่น่าจะสักไปวิ่ง
ไปวิ่ง
ตื่นเต้นมากเลยแค่วิ่งอ่ะ
ไม่ใช่
ช็อกเลย
0.2
วิ่งตื่นเต้นขนาดนั้น
ก็ประมาณนั้นไงก็แค่นั้น
ถ้าวิ่งก็เหนื่อยมันจะ
วิ่ง วิ่งแบบไหน
แล้วก็วิ่งอ่ะ
วิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าวิ่งเร็วหรือว่า
อ่ะ
อ่ะเร็วกว่าจ็อกกิ้งนิดนึงแล้วกัน
โอเคตาเนียว
ตาเนี่ย
ปั่นจักรยานแล้วล้ม
ตื่นเต้นมากเลย
เจ็บมากกว่า
โง่น่าจะโง่นะ
เอ้ามันก็ตกใจบ้าง เวลาแบบ
สองอินเตอร์
แฟนผมแฟนผม
สองอินเตอร์เขาออกมาแล้ว สองอินเตอร์เริ่มควบคุมอารมณ์ไม่ไหว
พี่อะไรอ่ะ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนต่ออินเตอร์ก็จะมาหาเราตลอด
อ่ะของกูแล้วกันนั่งขี้ที่ห้องน้ำสาธารณะแล้วตอนปิดประตูอ่ะตอนแบบลงไปนั่งเลยนะพอปิดประตูปุ๊บเจอ ตุ๊กแกแม่งเกาะตรงกำแพงตรงไอ้ประตูอ่ะแต่ปิดประตูไปแล้วนะ
อันนี้เป็นเล่นกับใจผู้หญิงนะ
ตุ๊กแกตัวไม่ใหญ่
ของกูอ่ะก็คือเมียเห็นแชทว่าผู้หญิงทักมา แต่เราไม่ได้ตอบ
อ๋อ ดัชนีแกว่งดัชนีแกว่ง
ตอนนี้คนหลังมาคนหลังก็ว่าไอ้สัตว์มี
สัตว์นี่เดี๋ยวมีเรื่องต้องคุย
เห็นแชททักมาแต่ไม่ได้ตอบอ่ะเราก็
แล้วข้อความนั้นบอกพิมพ์มาว่าหนูท้องของพี่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเอาไป1,000เลย เอาไป1,000
เขาพิมพ์ว่าน่ารักจัง
เขาชมมึงเหรอ
แล้วมาหาอีกนะคะ
คนไหนเนี่ยใคร
เอา
อ่ะลองเรียงก่อน
1 2 3 4 5จบ easy
ผมคิดอย่างนี้1 2 3 4 5
เออจริง
อันนี้ถ้าเราชนะหมดเคโดนสุด ถ้าผิดนะมินนี่โง่มากกูบอกเลย
มินนี่แค่เดินอ่ะ
คือแค่เดินอะ
ไม่เขาบอกเดินเร็วกว่าจ็อกกิ้ง
ใช่ก็อันเนี้ยมันยังล้มไงคือถ้าผิดอ่ะคือพี่สะใภ้อ่ะเป็นคนทำร้ายน้องสะใภ้
เฮ้ย
คะแนนโดด
ไม่ตอนเนี้ยมันกลายว่าตอนเนี้ย
อยู่ดีๆมินนี่อยากจะเพิ่มตัวเลขเหรอ
มันอาจจะมีความเหมือนแบบตีความว่าตื่นเต้นไม่เหมือนกัน ใช่ป่ะ
แต่กูไม่มีทางที่กูจะวิ่งเฉยๆแต่กูจะตื่นเต้นอ่ะ
ไม่
กูไม่ตื่นเต้นอ่ะ
ใจตื่นเต้นใช่ป่ะมันตีความคนละแบบตอนเนี้ย
มินนี่เราเชื่อมั่น
ไป
เดี๋ยว
แล้วไม่ใช่แล้วถ้าเดาพี่บีเดา32แล้วพี่เดาของพี่อยู่เท่าไหร่
น่าจะ
31
ไอ้สองคนนี้มันทำให้กลิ่นเล่นยาก
คนอื่นเขาแบบชัดเจนนะ
ไม่เขาตีความไม่ชัดเจน
อ่ะผมว่ามินนี่อ่ะเพราะว่า
มินนี่
มินนี่
ไม่จ็อกกิ้งโง่มาก
ใช่มันโง่
กูให้2
คือถ้ามันทั้งโง่แล้วมันต้องโง่ให้สุดแล้ว
ไป
เปิดมาด้วยกันเลย
กูให้2
เอาเปิดวิ่งกูอยากเห็นเลขวิ่ง
ตั้งเปิดเลยเท่าไหร่เลย
อุ้ย
39ไอ้เหี้ยวิ่ง39
ไม่
พาน้องวิ่งไปโรงพยาบาลด่วน
จบแล้ว
บอกว่าวิ่งเร็วกว่าจ็อกกิ้งวิ่ง10 กิโลวิ่งมาราธอนได้
ไม่
คำขยายไหม
แต่มึงเข้าใจคำว่าตื่นเต้นไม่ใช่หรอว้าว ไม่ใช่การตื่นเต้น
เดี๋ยว
ต้องเปิดดิ
นิวเปิดเลย
บอกแล้วว่าของพี่นิวน้อยกว่า
นิว31 ครับ
สามเอ็ดโอ้
โอ้ย
นิวแต่
ก็เฉือนก็เฉือน
อันนี้คือแต่นะ
ก็ถือว่าลังเลแบบว่าโอเค
อ่ะงั้นมาดู
ถือว่าเป็นไปได้
งั้นมาดู
กูว่า
เรามาดูที่เหลือ
ดูนี่เหรอ
ถ้ากูน้อยกว่าไอเคแม่งโง่
ไม่พี่ต้องน้อยกว่าอยู่แล้วผมว่าตุ๊กแกผมก็
เออ
แต่ถ้ากูเยอะกว่า
ไม่
แต่ผมว่าไอเคควรจะน้อยกว่าพี่วีจากที่ผมฟัง
ถูกปะ
69ครับ
กูบอกแล้วมึงอะน้อยกว่าไอ้ปัด
มึงอะตกใจมึงตกใจต้องประมาณ
พี่วี
ช็อกเลยนะอันนี้ช็อกเลยนะ
80 ถ้ามึงน้อยกว่ากูมึงโง่
ไม่ ผมไม่ตกใจผมไม่กลัวตุ๊กแก
เอ้าไอ้ควายมึงไปเทียบอะไร
54
เป็นไง
มึงเลย
พี่
ไม่พี่มันแตกตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
ไม่ แล้วผมบอกเหตุผลแล้วว่าที่ผมบอกว่าไอเคก่อนเพราะผมไม่กลัวตุ๊กแกแล้วผู้
ผู้หญิง
ใช่มันไม่กลัวตุ๊กแก
หญิงกลัว
ไม่มึงควรจะพูดว่าจิ้งจกถ้า50
ผมบอกแล้วว่าตุ๊กแกตัวเล็ก
ไม่แล้วประเด็นคือพอกูขัดมึงขัดกูอีกว่าเออมันน่ากลัว
ใช่มึงว่าใช่
มึง54มึงเถียงมึง80
ใช่ ใช่มึงเถียงเหมือนมึง80
ตุ๊กแกตัวเล็ก
และนี่กูบอกแล้วกลัวของจริงไปที่จำ97
โอ้
เฮ้ย
ย
สเปนสโบนะสเปน
ไอ้แต่กูว่ากูไปดีนะ
ได้อยู่
ดีแล้ว
69
ได้
ดีแล้วไอเนี่ยทำเกมพัง
ไอ้เหี้ยกูตุ๊กแกตัวเล็ก อ่ะหัวข้อรอบที่3คือ
กิจกรรมยอดนิยมก่อนนอน
โอ้ย ไอ้เจี๊ย
นิวแม่งรู้เลยว่าจะเจอ นิวแม่งรู้เลยว่าจะเจออะไร
กูว่าถ้าจะเปิดต้องพวกเยอะกับน้อยเป็นคนเปิด
อุ๊ยแม่งยาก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 
เออแล้วมันจะไป guideline อ่ะ
ต้องพวกเยอะกับน้อยเป็นตัวเปิดไป
มันจะได้พอรู้ฮะ
ใช่มันจะได้พอรู้ว่าทุกคนไหลไปยังไงต่อ
มีเปิดก่อนเลย
เฮ้ย
เออ
อย่าบอกนะว่า
ก่อนนอนไปขับเครื่องบิน
ฮะ
อ๋อโอเค ไอ้ขอบคุณขอบคุณง่ายละเอา
ก่อนนอนไปขับเครื่องบินพ่อมึงต้องรวยขนาดไหนวะ
ขึ้นไปกินไง
ไอ้ เหี้ย
ศูนย์
บินเล่นเหรอ
อันที่ศูนย์
นี่แหละคือตระกูลเอ็มครับรวย
ก่อนนอนกูอาจจะได้ยินคำว่าแปลกๆอ่ะ
ก็คือดูบางอย่างอยู่
ดูบางอย่าง
อาจจะแบบที่นึงมันในหัวอะไร
ใช่ใช่
นอน
อาจจะได้ยินอันนี้และอาจจะต้องกด skip ประมาณ3 ครั้ง
กูว่ารู้ป่ะไอเนี้ยทำเกมยากละ
เปลี่ยนไหม
อืม
ว่าทำเกมยากละ
ไม่มันก็ไม่ทุกคนแต่ว่า
ใช่ไงแล้วคนที่ไม่ทำอ่ะทายถูกยากมากนะเคทำยากอย่างเงี้ยวะ
ไม่โอ้โหพี่แต่มันก็
ยาก
ของกูมันอันนี้จริง
ยาก ของผมเอาเป็นกินข้าวก่อนนอนแล้ว
ผมคิดว่าน้อยนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี
แต่เฮียไม่กินข้าวก่อนนอนทุกวัน
แต่ว่า
แต่บางคนไม่กิน
มันก็รู้ว่าเป็นสิ่งไม่ดี
แต่บางคนถ้าหิวอ่ะต้องกินนะไม่งั้นนอนไม่หลับ
อ่ะเรารู้
ผมคิดว่าผม เปิดตู้เย็นแล้วก็กินน้ำเปล่า
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยเยอะอยู่นะ
โห โอ้โห
กินน้ำเปล่าที่แบบเปิดฝาทิ้งไว้แล้ว
เปิดแล้วแม่งฟังเพื่อน react
บอกแม่งบอกเยอะอยู่นะแม่งอยู่ดีๆแม่งเติมแม่งเติม
การบิน
เปิดฝาไว้แล้วไม่รู้ใครแดก
ของนิวคือ
อืม
อาบน้ แปรงฟันแล้ว แล้วก็แปรงฟันอีกรอบก่อนนอน
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
อาบน้ำแปรงฟันแล้วแล้วก็แปรงฟันอีกรอบ
เพื่ออะไรเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรด้วยนะ
มึงคือตอนนี้มันแข่งกันน้อย มันแข่งกันน้อย
คือตอนแรกคิดว่ามินนี่น้อยแล้ว
แสดงว่า
เจอของนิวไป
ไม่อ้าว
หรือว่า
ไม่แปรงฟัน
แต่ของไม่ใช่
เพิ่งจะอาบน้ำแปรงฟันมา
ไม่ใช่
มันก็แปรงฟัน
เองบอกว่าอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็แปรงฟันอีกรอบ
แปรงฟันสองรอบแล้วที่พ่นอาบแล้วแล้วก็หยิบมาแปรง
สมมติเรากลับมาบ้านใช่ไหม
ไม่มันคือกิจกรรมก่อนนอน
ก่อนนอนเลย
อ่ะ
มันคือก่อนนอน
ก็นี่ไงสมมติเรากลับมาบ้านเราอาบน้ำแปรงฟันแล้วแบบเหมือนเราทิ้งช่วงนานอ่ะกว่าเราจะนอน
แต่เขาบอกว่า
แล้วเราก็มาแปรงฟันอีกรอบแล้วก็นอน
แสดงว่าเขายังไม่ยอมนอนทันที
แต่ประโยคเมื่อกี้
แล้วปากเริ่มผม
อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็แปรงฟันอีกรอบ
ผมว่าตอนเนี้ยผมว่ามินนี่น่าจะน้อย
ไม่มีใครขับเครื่องบิน
มันเป็นกิจกรรมที่เวอร์
กูว่าหนึ่ง
ผมว่าตอนนี้จากฟังนะ ผมว่าผมอาจจะหนึ่ง
ไม่มินนี่
ข้าวเนี่ยนะ
ไม่ของ
ไม่เพราะว่าถ้ามินนี่ไม่หนึ่งอีกมินนี่จะดูโง่คูณสองเนี่ย
ไม่คือ
มินนี่ต้องหนึ่งแล้ว
ผมว่าของนิวอ่ะมันดูถ้าเราถึงบ้านแล้วก่อนจะนอนแล้วอ่ะเหมือนถึงบ้านอาบน้ำแล้วนอนไปแล้วแปรงฟันแล้วมันไม่ควรแปรงรอบสองหรอก
นิวประมาณ30บวก
ไม่
อายุใช่ไหม
30บวก
แต่ว่าพี่นิวทำหรือเปล่า
พี่ทำ
แสดงว่าไม่เล่น
ไม่ใช่ ถ้าจะกลับบ้านไม่หมายถึงว่าถ้ากลับบ้านมาสมมติกลับบ้านอาบน้ำแปรงฟันแล้วก่อนนอนอ่ะไม่มีคนแปรงฟันอีกรอบหรอถ้าสมมติ
ถ้ามันเว้นนานถ้าเว้นนานกูก็ทำเขาแปรงเตรียมพร้อมจะโดนตอกอีกที
ไม่ใช่
งั้นแสดงว่าจากเรียนนะแต่ว่ามีหนึ่งแล้วก็เฮียสองไหม
ไม่
แต่พี่นิวก็แปลก
ไม่ของพี่
ของ
กูรู้ว่าของนิวมีความสำคัญเพราะอย่างกูทำหนึ่งสอง
เยอะอยู่
สามอะไรนะ
สุดท้ายเลยของผมอ่ะ
ไม่ใช่
อะไร
กูเข้าเว็บ
ผมว่าเค3
สามก็เฮียอะไรกูเข้าเว็บ
มันไม่ใช่ทุกคนที่ทำอ่ะ
ถ้าไอเค80นะแม้เอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้งจับเลยนะ
มึงรู้ป่ะ
ใช่
ถ้าตัว80อ่ะมึงคือคนเหี้ย
เออจริงเพราะว่ากูอ่ะไม่
ตอนเนี้ย
ก่อนนอนมันจะทำอะไรได้บ้างวะไอ้
เล่นยูทูบเลยเล่นเกมไอ้เหี้ยกูไม่บอกมึงเล่นโกลเด้นอ่ะ
ไม่ที่กูบอกว่าเข้าเว็บแล้วต้อง skip 3 ครั้งอ่ะกูหมายถึงแบบว่าดูหนัง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วคนเข้าใจหมด
บางคนไม่ดูใน Netflix ไงบางคนดูใน Free Movie มันต้อง skip
เดี๋ยวมาดูครับ
ไอ้นี่เป็นดูของ
เกมนี้จิตใจเคเคออกมาแล้ว
ตอนเนี้ยมันเป็นเกมทดสอบว่าคนเราเนี่ยมีจิตใจซาม
อยู่ดีๆมันโยงมาที่กูได้ไงเนี่ยอ่ะมินนี่น่าจะคนแรกเปิดเลย1 2 3
อุ้ย
5อุ้ยแต่ตอนแรกกูนึกว่า1เลยนะขับเครื่องบินเนี่ยอ่ะมินนี่5นะครับต่อไปคิดว่าใคร
ผมว่าจะรับ
เอานะ
ชัวร์
1 2 3
ไปเลย
4 3
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
เยอะกว่าพี่เคมเลย
ไม่แต่เอาจริงของผมมันก็คือบางคนถ้าเป็นสมัยเนี้ยคนมากินดึกจริง
มึงไม่ควรมั่นใจขนาดนี้
มึงเยอะมาก
เยอะเนา
เฮ้ยถ้างั้นสองคนคุณใคร
ผมว่าต่อไปแล้วไปเลยพี่วีละ
ใช่เหรอนิวสูงกว่านี้อีกเหรอ
ไม่ผมว่าถ้าพี่วีไม่เกิน50ปัญญาอ่อนคนกินน้ำต้องกินเยอะแน่นอน
กูคนต่อไปเพราะว่ากู47ครับ
โอ้
เย
จริงเหรอ้ เชี่ย
มึง
แต่เรื่องเราใกล้เคียงนะเรื่อง
เปิดก่อน
ใช่
เราใกล้เคียงนะ
ต้องนิวละนิวคือแปรงฟันสองรอบ
ใช่
แปรงแบบอาบน้ำแปรงฟัน
เอาละครับถ้าไม่ถูกก็คือนะ
อ่ะตอนเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวใคร
กู จะวิเคราะห์ให้ฟังตอนเนี้ยถ้าสมมติว่าของมึงเป็นอันสุดท้ายมึงคือคนหื่นกามแต่ถ้าของนิวเป็นคนสุดท้ายมึงไม่แปรงฟัน
ไม่
แค่นั้นแหละกูสองอย่างเลย
อะไรมึงผิดไอ้เหี้ย
เรื่องของผมว่า
งั้นนี่เปิดเหรอ
เปิดเลย
ไปเลย หนึ่งสองสาม
เท่าไหร่
68
แปด
เฮ้ย
นิวต้อง
เฮ้ย ตาล็อกเลข
68เลยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยแปรงฟันสองรอบ68เลยเหรอ
68ก็แปรงฟันบ่อยอยู่
76ครับผม
เนี่ยกูบอกว่าสมองมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูจำผิดเป็น67นะ
แต่
เรื่องมึงอะสมมติกูให้นะกูให้มึงเลย55
เสี่ยงอ่ะ กูให้ 40 กว่า
ไม่ ดู หนัง
ผมให้40 30ด้วย
ก่อนนอน
มึงอย่าพยายามเปลี่ยนตัวเอง
30
งั้นกูถามมึงเลยสมมติว่าถ้า90ขึ้นอ่ะมึงจะทำอะไร
ดู YouTube
ดูหนัง
เรื่อง TikTok
90 เลื่อน TikTok
อ่ะดูดิดูสมองมึง
ทำไมกูคิดว่า90คือการอ่านหนังสือก่อนนอนวะ
ปัญญาอ่อนทำตัวเป็นคนดีไม่ทันแล้ว
อ่านหนังสือ
หนังสือโป๊มึงไงเหี้ยหนังสือโป๊ไอ้สัส
ไม่ทันแล้ว
แต่รอบนี้เราก็ผ่านไปได้อย่างสวยงามครับ
เฮ้ย
เย้
แม่งพายากทุกตาเลยเหี้ย
อะไร สักอันไหม
สิ่งของยอดนิยมที่พกอยู่ในกระเป๋า
โอ้โหเหี้ยอ่ะพี่บีก่อนบ้าง
โอ้ย มึงเราต้องเล่นเป็นแบบแผนเมื่อกี้เราเล่นคือคนที่เปิดจักรวาลไม่น้อยก็มากต้องคิดว่ามั่นใจว่าตัวเองน้อยหรือมากเปิดก่อน
คิดอะไรไม่ออก
อ่ะนิวก่อนนิวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ความมั่นใจมาละ
เข็มกัด
สองอินเตอร์
เฮ้ย เข็มกัดแบบเข็มกัดอะ
อะไรอ่ะ
เข็มกัดอะ
อะไรวะ
พกในกระเป๋า
ก็คือเข็มกัดอะ
ผมไปทำเหี้ยอะไรวะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เข็มกัดแบบปิด
กูบอกแล้วว่ามันสองอินเตอร์
เอ้าพี่
ผมให้11ประมาณนี้11
เข็มกัดเอาไว้ทำอะไรวะ
ไว้จิ้มเอาไว้กัดมึงไอ้เหี้ย
เวลาแบบ ใส่เสื้อแล้วแบบหลวมเห
ไม่
เอออะไร
รอ
แต่จะ10 ก็ไม่ได้เพราะว่า
นั้น เข็มกัดที่แบบขายในเซเว่น
ใครจะพกกับปัญญาอ่อนเอาจริง
บางที
เฮ้ย
จะ
อะไรวะ
แต่ว่าเป็นมี่
พกกับ
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงมี่เคยพกนะเข็มกลัด
กี่รอบ
โห
เอวหลวมไง
10 ครั้ง 10ครั้งออกรอบ10ครั้งพกกี่รอบ
ห้าอะ
เฮ้ยเหี้ยเยอะวะ
ทั้งชีวิตนะ
ชื่อกูบอกแล้ว
แต่ประมาณ
เราอะยากไอ้เหี้ย
ทั้งชีวิต
10 กว่าประมาณ10กว่า
ทั้งชีวิตนี้ใช้ไปเท่าไหร่
ประมาณ10กว่าประมาณ10กว่าอ่ะครับผมก่อนนะลิปมัน
อุ้ยเยอะนะ
เยอะเยอะอยู่
เยอะเยอะ
พอลิปติกนะถ้าพูดงั้นอะ
อ่ะงั้นกูเอาบัตร ATM
ยากยากมาก
มึงอะ
มือถือ
เฮ้ย
โอ้โห
กูเป็นบัตร ATM ที่อยู่ข้างหลังเลย
มึงอยากชนะกูขนาดเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวถ้าเคเคมั่นใจว่าเยอะกว่าโทรศัพท์นี่ต้องสุดนะโทรศัพท์นี่กูให้100เลยนะ
เออ
โหโทรศัพท์
โทรศัพท์100
แล้วมึงจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
มึงรั่วปะเนี่ยไอ้เค
คนทั่วไปบางคนเขาก็ไม่พกโทรศัพท์
ไม่พกขี้อะไรมึงเดินออกไปมึงมาเนี่ยมึงไม่พกได้ปะ
จากที่ฟังของทุกคนมาแล้วมี่ว่าของมี่พก โคมไฟ
โคมไฟ
โคมไฟพ่อ
เอาอันที่มันสามารถ
กู เริ่มปวดหัวน้องตัวเองแล้ว
เอาอันที่มันสามารถอยู่ในกระเป๋าจริงได้ดิ
โคมไฟเล็กไง
ไม่อยากเปลี่ยนไฟไงเฮ้ยแบบไปเข้าห้องน้ำห้างแล้ว
หลอดไฟ
ไม่สว่างกูหมุนไป
หรือพกหลอดไฟในกระเป๋าเหรอ
เฮ้ยแต่ว่ามินนี่ถ้าอย่างเงี้ยมินนี่อาจจะมั่นใจว่าน้อยแล้วจากเล่น
ผมว่าตอนนี้บินนี่1นิว2ไม่มือต้อง3
เออ
ไม่แต่มันมั่นใจว่าเยอะอ่ะผมว่าผม3
3แล้วกูกับมึงอ่ะ
ไม้ไอ้นี่4ไม้5
ว่าประเด็นคือไอ้ที่เนี่ยมันชอบเอาตัวเองมาสังคมบนโลกใบนี้มึงคิดว่าเป็นใครมึงเป็นมันไม้บรรทัดแห่งโลกใบนี้เหรอ
อ่ะถ้ากูเปลี่ยนจาก
ไม่ได้
ATM เป็น
ไม่ได้
แต่มึงจะเปลี่ยนเป็นอะไร
บัตรประชาชน
ไอ้ควายหนักกว่าเดิมอีก
จริงเหรอบัตรประชาชนกับ ATM ไหนสำคัญกว่า
ประชาชนก็สำคัญเอากูเอาไว้กันตายใช่ไหม
เออ
เอากูเอาบัตรประชาชน
แต่กูรู้สึกว่า
เปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนมากูโกง
กูว่ามันเหมือนกันสำหรับกูๆก็คือถ้าลืมก็ลืมคู่
คล้าย แต่ผมว่าเคเคน้อยกว่าผมมั่นใจ เคเคน้อยกว่า
ของไม้ต้องเยอะมาก
ใช่
ถ้ามึงเปิดมาไม่ใช่90นี่
มึงแสดงถึงความโง่นั้นได้ทั้งคู่เลย
มึงโง่ได้เลยนะเว้ย
แหมไอ้นี่มัน
เอาดิมันมึงคิดว่าไง
เปิดมา35แล้วด่านะ
อ่ะ
พี่
มีก่อนเลยไปเท่าไหร่
แป
โอ้ไปไปปัญญาอ่อน
คนโดนล็อกอะไรเนี่ย
ล็อกมงล็อกมง
เดี๋ยว
ของมิว
อะไรนะ
17ไป
อ๋อไอ้นี่กูจำได้แล้วอาร์เซนอล
12 11 11 12
เท่าไหร่24เฮ้ยเข็มกัด
ก่อนนี่พกบ่อยนะ
น่าจะแบบ
อันนี้ก็เอาบรรทัดฐานตัวเองตัวนึง
ซื้อ ซื้อนี่
ตอนนี้นิวได้ถูกเลื่อนขั้นกลายเป็นระดับเดียวกับเคเคครับ
ส่วนกูอะ up ขั้นไปแล้วเหลือเรา3 คนแล้ว
ผมว่าเคว่ะ
ไม่
เอ๊ะแต่ก็ได้พี่บีป่ะ
ถ้ามันมั่นใจเยอะมึงก็มั่นใจเยอะกูคิดว่ากูกลางกูลิมันผม63ครับ
เอาเรื่องอยู่นะ
ผมว่าถูกผมว่าเพื่อนไม่
63ยังรอดอยู่
เชี่ยกู
เหลือกูกับมึงแล้ว
63กูเสียวแล้วว่ะ
กูคิดว่าโทรศัพท์อะสำหรับกูนะกูไม่มองมึงสองคนเลยเพราะว่าตอนนี้กูเดาสมองมึงสองคนไม่ออก แต่กูคิดว่าโทรศัพท์สำคัญสุด
พอพูดอย่างนี้ผม
สำหรับโลกยุคใหม่โทรศัพท์
จริงถ้าเป็นของโทรศัพท์ก็คือ90
มันมีทุกอย่างในนั้นอะ
95 อัพด้วย
เปิดเลยไหม หรือว่าเอ้ยจริงเหรอกูว่ามึงนะเว้ยเอาจริง
ไม่ตอนเนี้ยกูกำลังคิดอยู่ว่าถ้ากูดูจากการคุยกันอะกูแพ้มึงแล้วแต่ถ้าเอาความมั่นใจแรกกูคิดว่ากูหนึ่งแต่ตอนนี้พอคุยกันอะกูว่ากูสองแล้ว
กูก็ว่าถ้าตีโทรศัพท์อะโทรศัพท์น่าจะมาแรงกว่ากูถ้าวัดกันจริงๆนะโดยไม่วัดถึงค่าสมองนะเอาไหม เปิดไหม
กูจะไม่เปลี่ยนถ้ากูโง่ก็โง่เลยมึงยกเลย
กูก่อนนะ
จับได้
กูคือ
เดี๋ยวยกก่อนแต่จริงๆเอาไอ้นี่
ยกพร้อมกัน
หมายถึงใครอ๋อหมายถึง
ยกพร้อมกันดีกว่า
อ๋อแต่พร้อมกันก็รู้
พร้อมกันแล้วมึง
เพราะว่ามึงลังเล
เอางี้ว่ะยกพร้อมกันแต่กูคนสุดท้าย
ยกพร้อมกันแต่ใจร้าวคนสุดท้ายนะครับ
แล้ว
เรียงผมเป็นอันดับ4ใจร้าวเป็นอันดับ5ระหว่างประชาชน กับมือถือ3 2 1
81
88ไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ยมือถือเหี้ย81
90แบบ90
ไม่แต่กูตีสูงเพราะไอ้เคมันพูดด้วยความมั่นใจแบบประชาชน
บัตรประชาชนเนี่ยมันไม่อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว
นี่ว่าของเคได้อยู่นะ
ไม่พอไอ้เคพูดแบบไอ้เคปุ๊บผมรู้สึกว่า
แล้วกูเปลี่ยนเป็นประชาชนให้แล้วไอ้เหี้ยนี่ยังไม่เปลี่ยนเลย
กูพูดมือถือจะได้สุดเลย
มึงก็เปลี่ยนเป็น
มันเลยเขว
พูดก่อนบัตรประชาชน
มันเลยเขวกูว่า ATM มันมาไม่สูงขนาดนั้น
เห็นป่ะ
แล้วก็ไอเนี้ยก็ไปสูงเกิน ต่างคนต่างแบบ
ไม่เพราะมั่นใจแล้วว่า
เอางี้สรุปเลยใครโง่อ่ะ
ทั้งคู่มีความแบบ ไอ้ไม้ก็มั่นใจว่าสูงแต่ไม่สูงมึงก็มั่นใจว่าสูงแต่จริงๆกูคิดว่า ATM อ่ะมันไม่พกก็ได้
มันไม่ขึ้น9เลยพี่
ไม่แต่
มันของผมมันเกือบ9อ่ะ
แต่ถ้าพูดตรงนะคิดเลยไม่ออกแล้วถ้าจะสูงกว่า ATM แบบถ้าพูดอย่างนั้นอะ
โทรศัพท์
ก็ต่ำกว่าโทรศัพท์ทำไม
แล้วมึงจะเอาโทรศัพท์มาทำเหี้ยอะไร
รู้แต่หมายถึงว่าถ้าบอกแค่ตู้ ATM อะโทรศัพท์มันก็ต้องสูงกว่าป่ะแล้วมันพูดสัก88เนี่ยเข้าใจป่ะ
ก็สำหรับรอบนี้นะครับแพ้ไปนะฮะไม่สำเร็จนะ
เกือบได้นะ
สำหรับวันนี้นะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับบอร์ดเกม ITO นะครับถ้าเพื่อนๆทางบ้านชอบก็ฝากกดไลค์ไว้ใจให้กันด้วยนะแล้วก็ฝากช่องทางติดตามของน้องมินนี่ไว้ด้วยนะครับส่วนพวกนี้เป็นตัวประกอบปล่อยไปถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์แล้วเจอกันได้ใหม่ EP หน้าครับผม